เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโอ้ โหโอ้โหโอ้ โอ้ โอ้โหดีใจใหญ่เลยตกมันแล้ว โอ้โห เอฟ ซี ผมเลี้ยงดีครับ โอ้โหขาหลังครับขาหลังครับ ขาหลังครับเฮ้ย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  โอ้โห ขาหลังไอ้อ้วน ตกมันเลยครับ วันไหนหยุดตกมัน โอ้โห โอ้โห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  เล่นตัวเดียวก็เป็น โอ้โห โอ้โหโอ้โห ก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โห อะไรครับ ไม่มีเพื่อนเล่นเลยครับ โอ้โห โอ้เสียงดีมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโอ้ โหโอ้โหโอ้ โอ้ โอ้โหดีใจใหญ่เลยตกมันแล้ว โอ้โห เอฟ ซี ผมเลี้ยงดีครับ โอ้โหขาหลังครับขาหลังครับ ขาหลังครับเฮ้ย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  เต็มเต็ม สายเสกไม่เอาเฮ้ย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  ดาว รถพ่อเอ้ย โอ้ ตกมันนะโยนทรายเสกใส่รถพ่อเจิมแล้วรถน่ะ พ่อเจิมแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาเบาเบา ตกมันนะไปโยนทรายเสกใส่รถ เออก็ตกมันก็ตกมันไปว่ะรถพ่อเจิมแล้ว โอ้โห โอ้โหเสียง เสียงหล่อมาก อ่าต้องพิจารณาการรับชมด้วยนะครับช้างเขาไม่ได้หงุดหงิดนะครับแค่เขาอารมณ์ดีนะครับคึกนะครับตกมัน โอ้โหเสียงดีมากครับ เสียงหล่อมากครับ โอ้โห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  โอ้โหแทงเขาแทงเขา แทงเขาแทงเขาแทงเขา แทงเขาแทงเขาแทงเขา แทงเขา โอ้โห โอ้โห เอ้ย รบกวนชาวบ้านเขาเอ้ยเออแทงซ้าย โอ้โห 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 อยู่คนเดียวก็เปียวได้ครับสนุกครับ โอ้โห คึกครับคึกมากครับคึกมากครับ โอ้โหแอบเบลแอบเบลมีเสียงด้วย ตุ้ม โอ้ตัวแตก มีการใส่สายเสกใส่รถพ่ออีกโอ้โหมัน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  โอ้โห เอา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  โอ้ แต่เดี๋ยวก็ตกมันได้ครับ ดีใจนะครับดีใจครับ ดีใจผมไม่ได้เข้าโรงเรียนครับ โอ้โหน่ารักมากภาพนี้ โชว์ใหญ่ครับโชว์ความน่ารักครับผม ขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหมีเสียงด้วย ผมพร้อมบวกครับ มาเลยครับอี ใครมาบ้าน เฮ้ยใครมาบ้าน เอ้ยไอ้เฮ้ยทำใส่อีกเออ อย่ามาบ้านผมนะครับผมกำลังตกมันนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ หัวซักหัวขมได้บ่เนี่ย โอ้โห โอ้ เสียงเจ๋ว เจ๋วเสียงนี่เจ๋วมากเลยเอา เจ๋ว ขอเสียงหน่อย เสียงอยู่ไหนอ้วนเสียงอยู่ไหนครับ แบนแบนหน่อยเลยแบนแบน ขอแบนหน่อยเร็ว เสียงแบนหน่อย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะไม่พลาดคลิปวิดีโอสนุกสนุกแบบนี้นะโอ้โหสายเสกครับไล่ใครไม่รู้ไอ้ยะ ไอ้ยะ เราเราเจอกันใหม่นะครับวิคลิปวิดีโอหน้านะครับผม ความสนุกของ เด็กชายช้าง PlaiDaoMongkol นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย